ทุกคนในโลกแห่งวัตถุนี้เกิดมาในความเขลาหรือความมืด ผู้ที่ลงมาที่นี่ ก็จะพบแต่ความเขลาและความมืดอยู่ตลอด จริงๆแล้วธรรมชาติของโลกแห่งวัตถุนี้คือความมืด มันอาจจะสว่างด้วยแสงแดด แสงจันทร์ ไฟ หรือไฟฟ้า แต่ธรรมชาติของมันคือความมืด นั่นเป็นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ ดังนั้น ทุกคนที่เกิดมาในโลกแห่งวัตถุนี้ ตั้งแต่พรหม ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในดาวเคราะห์ที่สูงสุดในจักรวาลนี้ ลงมาจำจำนวนหนึ่ง จนถึงมด ล้วนเกิดมาในความมืดมิดของความเขา และแสงสว่างนั้นคืออะไร แสงสว่างนั้นคือพระผู้เป็นเจ้าสูงสุด ในทำนองเดียวกัน ศาสนาหมายถึงการเชื่อฟังกฎหมายของพระเจ้านั่นเอง และหากมนุษย์ไม่เชื่อฟังกฎหมายของพระเจ้า เขาก็ไม่ดีไปกว่าสัตว์ พระคัมภีร์ทุกเล่มและคำสอนทางศาสนาทุกประการ มีไว้เพื่อยกระดับมนุษย์จากรากฐานของสัตว์ไปสู่ฐานของมนุษย์ ดังนั้น บุคคลที่ไม่มีหลักคำสอนทางศาสนา ไร้สำนึกถึงพระเจ้า มันก็ไม่ดีไปกว่าสัตว์ โดยใช้ชีวิตการหากิน การนอนหลับ เรื่องเพศสัมพันธ์ และการป้องกันตัว และการดำเนินดำรงอยู่ หลักการทั้งสี่นี้เป็นเรื่องปกติสำหรับทั้งมนุษย์และสัตว์ ความแตกต่างระหว่างชีวิต มนุษย์ และชีวิตสัตว์คือ มนุษย์สามารถแสวงหาพระเจ้าได้ แต่สัตว์ทำไม่ได้ และเข้าถึงยากมากกว่า นอกจากจะเห็นมนุษย์คือพระเจ้า หรือผู้ที่มีบุญคุณช่วยเหลือที่สัมผัสได้เท่านั้น นั่นคือความแตกต่าง ดังนั้น มนุษย์ที่ไม่มีแรงกระตุ้นในการค้นหาพระเจ้า จึงไม่ดีไปกว่าสัตว์ และมีความทุกข์ ความยากลำบาก แค้นใจ มากไปกว่าสัตว์ ไม่ต่างกันเลย น่าเสียดาย ที่ในขณะนี้ในทุกๆรัฐของทุกสังคม ผู้คนกำลังพยายามลืมพระเจ้า บางคนพูดต่อสาธารณะว่าไม่มีพระเจ้า บางคนพูดว่าหากมีพระเจ้า พระองค์ก็ตายแล้ว เพราะเราไม่สัมผัสถึงความมีอยู่ของท่านเลยและอื่นๆ พวกเขาได้สร้างอารยธรรมขั้นสูง ที่มีตึกระดับละฟ้าจำนวนมาก แต่พวกเขาลืมไปว่า ความก้าวหน้าทั้งหมดของพวกเขาขึ้นอยู่กับพระเจ้า และความรู้ต่างๆที่เขาคิดว่ารู้นั้นเขาไม่ได้รู้และเขาไม่ใช่เจ้าของความรู้ต่างๆ นี่คือสภาพที่ไม่มั่นคงมากสำหรับสังคมมนุษย์ มีเรื่องราวดีๆเรื่องหนึ่งที่บรรยายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมที่ลืมพระผู้เป็นเจ้า ครั้งหนึ่ง หนูตัวหนึ่งถูกแมวรบกวน หนูจึงไปหาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีพลังลึกลับ และพูดว่า ท่านผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้ามีความทุกข์ใจมาก อืม มีปัญหาอะไรล่ะ หนูพูดว่า แมวไล่ตามข้าพเจ้าเสมอ ข้าพเจ้าจึงไม่มีความสงบในใจ อืม แล้วท่านต้องการอะไรล่ะ โปรดเปลี่ยนข้าพเจ้าให้เป็นแมว ได้ไหมครับ โอเค ตกลง ข้าจะเปลี่ยนเจ้าเป็นแมว หลังจากผ่านไปไม่กี่วัน แมวก็มาหาผู้ศักดิ์สิทธิ์และพูดว่า ท่านผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้ามีความทุกข์ในใจอีกแล้ว อืม ความทุกข์ในใจของเจ้านั่นคืออะไรล่ะ สุนัขไล่ตามข้าพเจ้า อืม แล้วท่านต้องการอะไร โปรดทำฉันให้เป็นหมาได้ไหมครับ โอเคตกลง เจ้าจงเป็นหมาเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นไม่กี่วันสุนัขก็เข้ามาหาและพูดว่า ท่านครับ ผมมีปัญหาอีกแล้ว มีปัญหาอะไร จิ้งจอกไล่ตามผมอยู่ ผมสู้เขาไม่ได้ แล้วท่านต้องการอะไร ผมอยากจะเป็นจิ้งจอกบ้าง โอเคตกลงกลายเป็นจิ้งจอกซะ จากนั้นสุนัขจิ้งจอกก็เข้ามาหาและพูดว่า โอ้ เสือกำลังไล่ตามผมอยู่ครับ อืม แล้วท่านต้องการอะไรอีกล่ะ ผมอยากเป็นเสือ โอเคตกลง เจ้ากลายเป็นเสือซะ ตอนนี้เสือก็เริ่มจ้องมองไปที่นักบุญ และมีความคิดว่า ฉันจะกินคุณ เสือพูด โอ้ คุณจะกินฉันหรือ ฉันทำให้คุณเป็นเสือนะ และคุณต้องการที่จะกินฉันแน่จริงหรือ ใช่ ฉันเป็นเสือแล้ว และตอนนี้ฉันจะกินคุณ จากนั้น ผู้ที่เป็นนักบุญหรือผู้เจริญ ก็สาปเขาให้กลายเป็นหนูอีกครั้งหนึ่ง และเสือก็กลายเป็นหนู ดังนั้นอารยธรรมของมนุษย์ เราก็เป็นแบบนี้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นคือกฎธรรมชาติ และเมื่อพวกเราพยายามอหังการ หากคุณฝ่าฝืนกฎแห่งสถานะของคุณ อารยธรรมที่ปราศจากพระเจ้า ไม่สามารถมีความสุขได้ นั่นคือข้อเท็จจริง ตอนนี้ ลักษณะสำคัญของคุณคืออะไร คุณคือสิ่งมีชีวิต และคุณต้องการเข้าใจลักษณะสำคัญของคุณ ลักษณะนั้นก็คือ ธรรมะ หรือศาสนาของคุณ ที่ไม่ใช่ศาสนาคริสต์ ฮินดู ศาสนาอื่นๆ หรือศาสนาใด ลักษณะสำคัญที่เป็นนิรันดร์ของคุณ นั่นคือศาสนาของคุณ และลักษณะสำคัญนั้นคืออะไร ลักษณะสำคัญของคุณ ก็คือคุณต้องการความรัก ยังไงล่ะ คุณต้องการรักใครสักคนหนึ่ง และดังนั้น คุณจึงต้องการรับใช้เขา นั่นคือลักษณะสำคัญของคุณ คุณรักครอบครัวของคุณ คุณรักสังคมของคุณ คุณรักชุมชนของคุณ คุณรักประเทศของคุณ และคุณรักพวกเขา คุณจึงต้องการรับใช้พวกเขา แนวโน้มที่จะเข้าร่วมในการรับใช้ด้วยความรักเป็นลักษณะสำคัญของคุณ ธรรมะของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นคริสเตียน มุสลิม หรือฮินดู ลักษณะนี้จะยังคงอยู่ สมมติว่าวันนี้คุณเป็นคริสเตียน พรุ่งนี้คุณอาจอยากจะเป็นฮินดูดูบ้าง แต่ความรู้สึกแห่งการรับใช้ของคุณ จิตวิญญาณแห่งความรักนั้นจะอยู่กับคุณ ดังนั้น แนวโน้มที่จะรักและรับใช้ผู้อื่นคือธรรมะ หรือศาสนาของคุณ นี่คือรูปแบบสากลของศาสนา หากคุณพัฒนาความรักต่อพระเจ้าอย่างเต็มที่
คุณจะรู้สึกถึงความสมบูรณ์แบบภายในตัวเอง คุณโหยหาความพอใจ และความพอใจอย่างนั้นจะหยุดลงทันที ความรักเท่านั้นที่จะสร้างความสุขได้จริงๆ อย่างคุณเองที่รักศาสนาของคุณ คุณก็จะได้รับความสุขทันทีเมื่อคุณได้รัก เมื่อคุณเข้าถึงความรักแบบนี้ได้ หากคุณเข้าใจ เมื่อศาสนา มันยังทำให้คุณเกิดความมั่นคงชีวิตได้แล้ว คุณจง ลองรักสิ่งที่มั่นคง ที่ยิ่งกว่าศาสนาดู เพราะจักรวาลที่ยิ่งใหญ่กว่าศาสนา หากคุณรักจักรวาล คุณ ก็จะเข้าถึงความรักที่สูงขึ้นไปอีก แล้วอะไรที่ใหญ่กว่าจักรวาลที่จักรวาลมันแยกตัวออก ก็คือปรมาตมันนั่นเอง ลองใช้รักนำทางดู จะพบความจริง